မ့ၢ်ယဟီ ပလၢယုၢ်လၢအံၤမ့ၢ် เลยส้มซ่าคนนี้แต่อาจารย์บอม ขี้วัวใหญ่ต่อส้มซ่าเนี่ย အကူလီၤ န့ၣ် အဝဲ နကမူမူယၤန့ၣ် တဟဲမးန့ၣ်နီၤ น้องรัก နကွၢ်နဖဲခိၣ်န့ၣ် น้องรัก လုၢ်န့ၣ်န့ၣ် ထံၣ်ဧါ
อะไรวะ
တထံၣ်အီၤအံၤ န့ၣ်
เชี่ย ไปกับคลิปพ่อเราก่อนอะ ชิบหายแล้ว ถ้าลูกอย่า
ก็ ယကဟဲတၢ်တၢ်လၢအံၤ အဝဲယကွၢ်လံ အိၣ်အိၣ်
แม่ดู ถ้าลูกอย่าดู ไม่ได้เจอหน้ากูเดือนนึงอะ อยู่ไหนวะ
นู่น แถวๆ นู่นน่ะ มันไปมะละกอลูกใหญ่มากเลย อุ้ยดู เนี่ยเสียดายมากเลยอะ
มะละกอเพ้อ กิ้งกิ๊กเลย
เนี่ยมาใส่ปุ๋ยให้วันเนี้ย เนี่ย ใส่ปุ๋ยขี้ไก่
หวานมาก
เนี่ยเป็นไง เออ จะดู ไอ้น้องรักหนูก็ว่า มันเหมือนกับว่ามันอยู่ในป่าแบบ หัวปลีป่า ก็มาอยู่นั่นน่ะ กูไม่ได้ดู นั่นน่ะ มันลูกมันนะ ไอ้นี่กินหมดแล้ว นกมันกินหมดแล้ว นี่ไงหัวปลี
หัวปลีของฉัน หัวปลี กว่าไม่บ้าบ้าหยุดตาสาว
กว่าแบบมืออาชีพเนี่ย โอ้ ดีพลาดดีไรนี่ นี่พลาด ช่วย ช่วย บัดดบลี แต่บ้านแต่บินาเนี่ย เขาจะมีผู้คนเปล่า ก็ตามมาว่าส้มตำเยอะเดี๋ยวจะได้ปลาร้าด้วย
มันก็เพื่อนมาแต่เดี๋ยวสลบคาที่
นี่
สลบคาที่ไม่ได้เจอกูอาทิตย์นึง
<laughs> อีกแล้วเหรอ กูภาวนาให้มีดมันอยู่แถวๆ เนี้ย อุ้ย มึงไม่ มาหัวปลีมันเสบอ่ะ แล้วก็มาเตะท่อเจ็บวันกูอะซุยวันละแต่เพอนี่ตะกี้
เกี่ยว ไม่ได้เมื่อก่อนแบบแบบนี้มันก็ได้ไง อันนี้มันใหญ่เกิน
ตะกี้แล้วค่ะมึงเนาะ ก็อยากคุยกะทิอ่ะ
ที่ทำไมไขว่ดาวลูกขึ้นคะเนี่ย
เออ ไม่ไขว่หนึ่งคือฮอว่าดู น้องไอ้
แม่ดูตัวใครตัวมัน
เดี๋ยวยังมีเป็น โอ้ เจ็บเลย บ้าน ယက့ၤကၠိပၢ်လဲၣ်န့ၣ် ယနီၢ်ဘၣ်ဒီးလုၢ်တၢ်ဟံးဒၣ်လဲာ် ယကဟဲတၢ်ဒွး အဝဲต้นข่อยเหรอ
โมนี่ ลูกนั้นน่ะ
อะไร
หัวนั้น หัวนั้น
เธอจะบ้าเหรอ ยังไม่มีอันนี้เลย
ภาษาไทยแบบต้องเข้าใจหน่อยนะ ภาษาไทยกับหัวแต่มันก็เป็นภาษาไทยอะ
อุ้ย พริก แต่เดี๋ยวพริกอีกเด้อ เดี๋ยวมะเขือ ก็เป็นให้เจ้าดอนี่นี่
โอ้ย มาเราก็ใช้ได้ถูก
ติดเรา เออ อาจารย์บอม อ้อ วิมา พริกไทยนี่ อ้อ แวโก อ้อ แวโก ว่าเดี๋ยวนี้ แต่โกว่าเดี๋ยว อีปั้มมีเนาะ อาจารย์บอมคะ อันนี้มันแก่แล้วค่ะ เดี๋ยวเก็บไว้ให้นะคะ
ทิ้งแบบไม่ใยดี
ไฟ
ในสวนนี้มีหนอนไหมอ่ะ
ไม่มี
มีหนอนนี่
ไม่ได้ใช้ยา แล้วก็มันก็
ไม่ได้ใช้ยา มีหนอนได้ไงก็ไม่รู้
ไอ้ ယတခါကြိုက်တယ်မပကဒူလေ <laughs> တဟဲမနော်တနမီအကစားခိတာကလို့နမဒူလေနော်အေးมดแดงกัดกู
ယထိုးအတန်အီတော့ယကိဖီယတော့ယကိဖီကว่าแต่ယတိုနိုယတိုနိုหนอนယတိုနိုကကေဝဝเป็นเนี่ยหนอนมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอไอจอไม่เยอะแต่ว่าแบบอย่านิ่งๆไอจอ อย่าบ้าอย่าที่เกอาเกนหนอนเล็กๆเนี่ยอย่าพื้นแค่เลยเนี่ย พอแล้วมั้งเผ็ดแล้วมั้ง
พอแล้วงั้นน่ะ ทำน้ำพริกปลากระป๋องนะ
เวทแทนตะเพลเดอร์ตะเพลละซี
โอ๊ยโอ๊ยมดกัด อิโม มะเขือกินมะเขือบอโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เดี๋ยวฉันจะมาปลูกบวบตรงนี้แหละ จะเอาอันนั้นมาตั้ง บวบฉัน กำลังอันนี้อยู่ สั่งมาเอง จาก TikTok ไม่ต้องดูแลนะคะ เวลาปลูกอะไร เดี๋ยวมันจะงาม เดี๋ยวถ้าดูแลนี่นะ เดี๋ยวมันจะตาย พอแล้วมั้ง เจะแค่เด้อ มันก็หนึ่งโอ้ย มะเขือเนี่ย มันก็หยุดคุยเปิดลาดบอกีมันเลย <laughs> หยิบเตะหรอจานี่อาเกดิโซอันระเบิดอะไรเนาะเนาะเสียเลย เนาะไม่ได้หายใจ
สีหนอนไม่อยาก
อืม
นี่นาตัวได้กับนี่นาเนี่ยเนี่ยที่เสียที่ต่อของนะคะต้นเนี่ยเอาเววิธีไว้อินหรอ <laughs> โอ้ยอยากไปปูเว